Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. เอาอีกครั้งหนึ่ง Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. เย้ ขอให้แม่มีความสุขมากอธิษฐานเอาจ้า
ขอให้อยู่ดีมีแรงเจริญรุ่งเรืองเด้อ ขอมั่นขวัญยืน เซาเจ็บเซาไข้ เซาเจ็บท้องเจ็บไส้ แต่มื้อนี้วันนี้เด้อสาธุ เลย เป่าติบัดนี้
เป่าเลยค่ะ ขอให้แม่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่กับลูกหลานตลอดไปเด้อหักเด้ออีแม่ยายหนอง เจ๊หนองแห่งเมืองอุดร
จ้า
สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้านะคะนะคะ นะคะ ดีค่ะ